โอ้ ทีมงาน ตอนนี้ขึ้นมาสูงพอสมควร
ทีมงานขึ้นไปเบิ่งสวนเพชร
อ่าเบื้องส่วนของเพชร โอ้เอ้ยเก่งเนาะเอ้ยกันเลยเนาะ โอ้
บ่ขึ้นก็ได้
คือว่าแหละขึ้นทุกมือเนาะ
มีเวียเอ็ดละเอเวีย
โคนไอพัดไหวไอพัด ไหวอยู่วะ พัดบ่ไหวเอาเชือกมามัดจ้องเอวแล้วค่อยที่ดึงขึ้นนี่
ใจสู้ใจสู้
<laughs> โอ้อันนี้
แต่เขาก็
โอ้
อยากไป
ผาละแวก
เด้อเสียว่าอยาก
ภูผาละแวกเด้อนี่
ผาละแวก แต่เขามามื้อนี้บ่ได้ขึ้นจอบติ
ยัง
โอ้เสียดายเนาะมันบ่ได้ขึ้นจอบนี่
บ่ฮอด มื้อหน้ามื้อหน้าสิพาไป นี่คือเจ๊เนาะ
ตอนนั้นยังคนยุ่งตัวยุ่งตัว
ผาละแวกผาละแวก
ที่ต้นยอดตัวนี่
โอ้ยก็ให้เนาะ
เออ
เฮ้ยไม่ยอมเนาะ
ฮอดแล้ววะดิ โอ้
ไปกินหนูเด้อนี่น่ะ
เออบักเพชรสดบักเพชรขี้หนูเนาะ
เออ
โอ้สมพอเพิ่นว่าต้องการคนเก็บซอยแล้วเนาะ
แล้วไอ้เก็บตัวนี่
โอ้เมื่อใดมีเวลาที่มาเก็บซอยไทยได้นี่เด้ เนาะทานผู้ชม ตอนนี้มาฮอดแล้วส่วนบักเพชร เนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยมันทางครอบครัวเพิ่นกำลังเก็บบักเพชร เก็บไป ตากแห้งเนาะไว้ขาย ให้พ่อค้ามารับซื้ออยู่เฮือน เก็บเบิดนี่ได้อยู่ประมาณเกือบฮอดบ่นี่ร้อยโลนี่เก็บเบิดนี่
ปัจจุบันอยู่เฮือนเกือบสองร้อยโลแล้วปัจจุบันน่ะเพชรแห้งอ่ะ
อ๋อประมาณสองร้อยโลแล้วเนาะ
เอออยู่เฮือนประมาณสองร้อยโลอยู่แล้ว
ยังอันที่ยังอยู่นี่ก็ก็สิบ่ ก็สิบ่ฮอด
กินเบิด
ร้อยวะนี่
ถ้ากินเบิดอีกบางเทื่อก็สิฮอดอยู่คันว่าเดี๋ยวก็ให้มันกินเบิดเลย สิฮอดอยู่บางเทื่อ
เออ อันสองร้อยโลมันบักเพชรแห้งว่ะ
เออแห้ง
โอ้ถือว่าได้หลายได้เนาะ อ่าไล่เฉลี่ยแล้วกันถ้าว่าอันเฮาได้ขายออกนี่ปีนี้นี้คันบ่ค่าโควิดนี้ เบิดนี่ก็ที่อยากว่าสามร้อยโลพุ่นเด้เนาะ
เออคันบุคานี่
เออ
บุคาโควิดนี่คือซื้อดินนี่
สามร้อยนี่มันก็สิตกอยู่ ประมาณสิบ สิบกว่าล้านเนาะ
อืม
สิบกว่าล้าน ต่อปี สำหรับขายบักเพชรเนาะ
เฮ็ดทั้งมักเพชรเฮ็ดทั้งอนาคิงได้ แม่นหยังเฮ็ด
หลายหลายเงียน
เฮ็ดผักได้เฮาเริ่มต้นเลยมีมีผักได้มีเพชรได้มีขิงได้
โอ้ย
แล้วเริ่มต้นเฮาขายผักขายผักมาแล้วสืบต่อตัวนี้
โอ้ เจ้า
สืบต่อตัวนี้แล้วก็ต่อไปก็สิเอาขิงขิงครับ ขุดไว้แล้ว
ท่านผู้ชม นี่แหละแม่นวิธีการ เฮ็ด
กดซัพพอร์ตแต่บางเพชรนะเฮาเฮ็ดหลาย
สวนเนาะของ
อย่างนะแต่ให้เดียวนี่
ชนเผ่าม้งเพิ่น เพิ่นมาหว่านไว้แล้ว มีแต่รักษาแต่หญ้าบ่ให้มันโป่งขึ้นเนาะ
เออรักษาเสียยาก
แล้วก็ใหญ่แล้วก็มาเก็บเอาเลยเนาะบ่หาได้รดน้ำรดใน
เออ
ก็ถือว่า บ่ได้ใช้ทุนหลายเนาะ
บ่ได้เออบ่ได้
บ่ได้ใช้ทุนหลาย
บ่ได้ใช้ทุนมีแต่ใช้แรงงาน
อ่าใช้แรงงานแล้วก็
บ่ได้ลงทุน
รับผลผลิตเลยบัดนั้นเนาะ
นี่เราจะไข่ไปทอด
อืม
และจะตัดค้าง
มันกำลังขูดขิงให้เบิ่ง อืม แบบ แห้งดินแห้งและมันสะอาดเลยเนาะไปเคาะๆดินออกเลย
อืม อืม
บ่หาล้างยาก โอ
อันนี้มันตามในโบนี่ตัวเขาเก็บ
้
อันนี้มันแก่แล้ว มันเป็นเห็นแล้วนี่นะ มันบ่แก่แล้วมันเอาเบิดแล้วบ่เหลือแล้ว
ปลูกแบบนี้เนาะ
แล้วมันมันหอมขึ้นมามันเป็นแก่ว่ะ แก่แล้วอันนั้นน่ะตัวเขาขึ้นมานี่แก่แล้ว
ปลูกหลายบ่ขิงนี่
ก็จะปอตัวจะดก
หลายเนาะ
หลายแม่นบ่
อืม
โอ
ป้าเกลือ
ที่พาน้องไปบ้าง
้ เจ้าเจ้า
อ๋ออัน
นี่นี่เกลืออยู่
เอ้ยครูได้ใช่ไหม
จ้า
อันนี้เราเอ้ยถ้าได้ครู
เจ้า
ครูได้เราเอาไปไว้พาน้องไปบ้าง
เนาะ นี่ขิงเนาะอันนี้มัน
พาไปขุดได้เบิ่งขุดได้ไว้ฮะ
ได้ฮอดสองสามโลแล้วบ่นี่ขุดออกนี่เนาะ
นี่ได้เป็นลุงนั่นแล้ว
เอาไว้ป้าละ
โลนึงเนาะ
<laughs> นี่ตั้งจุ้งไว้
โอ้เพิ่นปลูกขิงพี่น้อง
ขุดข้างนี้นะ
โอ้
หัวบอกไง
ตัวนี้นะ
โอ้ถือว่าปลูกขิงนี่ปลูกซับเป็นว่างไปเนาะ
เออครับเป็นว่า
อืม
ไล่เฉลี่ยแล้ว
ปลูกขิงใส่ไรบ้าน
อันนี้เราขุดมาแล้วเลย
บ้านบ้านใส่ไรจะมาปลูกขิงนี่นะ
เลยอืม
ถือว่าอยู่อยู่อันนี้เนี่ยอยู่ให้นี่แหละมีทั้งมักเพชรทั้งขิง
อืม
อันที่ที่ขายได้ซะปีนี้เนาะ
เออเจ้า
อืมโอ้โหแนวนะ
ทั้งมักเพชรทั้งขิง
ทั้งขิงผัก
มาเถอะตัวนี้ตัวได้ก็พา
โอ้ทั้งขิงทั้งผักแต่ว่า
เฮ็ดส่วนเดียวเลย
แต่ว่าอันที่เว้ามาหันผักหันเก็บกู้ไปแล้ว
เออเบิดเก็บ
เก็บกู้ไปแล้วเนาะโอ้โอ้
เออ ธรรมชาติแท้
ธรรมชาติแท้ๆเลยพี่น้อง นี่เนาะ ฮะพาไปเบิ่ง เพิ่นนั่น ปลูกขิงเนาะอันเพิ่นเก็บไว้แล้วเนาะอันนี้เนาะ เพิ่นเก็บไว้แล้ว อู้ บ่ทันได้เอาลงมือเนาะเอาไว้จังซี่เลย
เออ ว่า
เอ นี่นี่พี่น้อง
Chỉ mà sẽ cũng
อ่าเพิ่นเก็บไว้แล้วขิงเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ขนลงเมือเทื่อ โอ้เดี๋ยวนี้ก็ได้บ่ร้อยโลนี่
อืมร้อยร้อยร้อยปลายนิดนึงแล้วบางเทื่อก็ร้อยโลก็พอดีแล้ว
เอ่อตีเฉลี่ยซะประมาณร้อยโลเนาะอยู่นี่เนาะ
อ่า
เก็บไว้เนาะ
ประมาณร้อยโล
อ้าโธ่บ่แม่นน้อยๆ เป็นเงินทั้งนั้นอันนี้น่ะเนาะ
Ừ.
เออเพิ่นเก็บ แล้วเพิ่นเอามาไว้นี้ เก็บกู้แล้วเอามาไว้นี่ก่อนยังบ่ได้ขนลงเมือเนาะ ยามใดแม่ค้าสั่งพู้นแหละเนาะว่าขิงต้องการขิงว่าสิคนนั้นฮีโร่คนเอาลงเมือเนาะ
เออ เขาจะมาลงไว้ก่อน อืม ยังครึ่งนึง
อืม
ยังบ่ได้ขุด
มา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 ลงมือ
กินอยู่ป่านี่เป็นง่าย
ข้าวเหนียวกินนี่เหนียวมาก็ได้
โอ้คักแท้สินะ โคตรเหนียว โอ้ปลาตัวบักใหญ่
บ่เขาเขาได้เรียกอันนั้นเมื่อวานมื้อนั้นเราเนี่ย
เด้อเขาอยู่นี่เขาเจ้า
อืม เขากินอยู่ห้วยแห้งครับ
อ๋อ
อ่า เขากินของธรรมชาติอยู่ห้วยอ่ะ
มาเข้ามาเอ้ย
Ờ ờ cho nó tới là nó sủa đó
บรรยากาศข้าวสวย
มาเนี่ยมาเนี่ย
tôi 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 nói chả nó
อยู่ป่าเนาะ
tôi tôi sắp tới nó tôi thả nó ta chả nó nó mỏ nó cho không gì
อืม
nó cái tôi mà sẽ để
กินข้าวได้ว่าจังได๋ก็ภาษา
vô nó
มงเฮา
chế ta là tôi ta là nó
นหมอเนาะ เออนหมอเด้อ
ta là nó bé tuổi cho tôi đi sửa đó tôi
นหมอนหมอ
อืมลงไอ้ลงกิน
cho
เลย
cái chế kia.